สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอ็มอยู่ที่โครงการลารีลาน่าค่ะ ซึ่งเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะสไตล์ Luxury Nordic ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นโครงการหมู่บ้านพูลวิลล่านะคะ ระดับพรีเมียมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ location โดดเด่นแล้วก็ดีมากๆนะคะ น่าอยู่แล้วก็น่าลงทุนสุดๆเลยค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะจะห่างจากทะเลจอมเทียนเพียงแค่ 5-10 นาทีค่ะ ห่างจากในตัวเมืองพัทยานะคะประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะ แล้วก็ใกล้ถนนสุขุมวิทนะคะ เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้นะคะ ทุกหลังเลยค่ะ แล้วก็สร้างบนเนื้อที่นะคะประมาณ 5 ไร่เศษๆค่ะ โครงการนี้นะคะมีทั้งหมด 29 หลังค่ะ มาพร้อมกับส่วนกลางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสนะคะ CCTV แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะมีทั้งหมดให้เลือก 3 type ค่ะ ซึ่งแต่ละ type นะคะก็น่าอยู่แล้วก็น่าลงทุนจริงๆค่ะ type แรกนะคะจะมีจำนวน 20 หลังค่ะ ขนาดเริ่มต้นนะคะที่ดินประมาณ 87 ตารางวาเป็นต้นไปค่ะแล้วก็จะมีนะคะ type กลางค่ะเป็น type B นะคะ มีทั้งหมดจำนวน 6 หลังค่ะ ขนาดเนื้อที่ดินนะคะเริ่มต้น 116 ตารางวาเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็มี type C นะคะ มีเพียงแค่ 3 หลังค่ะ เริ่มต้นขนาด 82 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยแต่ละหลังนะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 296 ตารางเมตรเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งแต่ละหลังนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าขนาดเนื้อที่ดินด้วยนะคะ ว่าจะมีเนื้อที่เยอะขนาดไหน แล้วก็จะมีพื้นที่เยอะตามไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็อยู่ที่บริเวณของบ้านตัวอย่างของโครงการแล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ทางโครงการเขาได้ออกแบบตกแต่ง Decoration นะคะ Fully Furnished จัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็น Double Volume ด้วยนะคะ ซึ่งบริเวณที่เอ็มยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนกลางบ้านค่ะ ซึ่งจะ connect นะคะตั้งแต่ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ห้องรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มีครัวนะคะเป็น pantry ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นเรียกเป็นครัวยุโรปก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น double volume นะคะ สูงถึงประมาณ 7 เมตรเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเข้าไปภายในบ้านนะคะ แต่ละห้องนะคะ ฝ้าเพดานสูงนะคะ ประมาณ 3.2 เมตรค่ะ เดี๋ยวเอมนะคะจะพาท่านผู้ชมไล่ๆดูนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดของบ้านค่ะ ซึ่งโครงการนี้แน่นอนค่ะ เราแถมเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มแบบสวยงาม แล้วก็ออกแบบให้ลูกค้าอย่างลงตัวที่สุดเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนครัวยุโรปนะคะ หรือว่า pantry นั่นเองค่ะ บริเวณโซนนี้นะคะ ทางโครงการเขาได้ decoration นะคะ built in ครัวให้นะคะ แล้วก็นี่เลยมีหน้าต่างแบบนี้ให้ค่ะ ซึ่งโครงการนะคะเราก็แถมเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เตาไฟฟ้านะคะ เครื่องดูดควันค่ะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานให้นะคะ บิวครัวให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ สวยงามนะคะ แล้วก็โทนสีสวยงามมากเลยค่ะนี่มีที่เก็บของไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นครัวไทยค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ บ้านนะคะแต่ละที่นะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยจะมีครัวนะคะ2ห้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครัวในบ้านนะคะ แล้วก็ครัวนอกบ้านนะคะ เพื่อกันนะคะ เวลาเราทำกับข้าวนะคะ ที่มีกลิ่นแรงนะคะ ก็สามารถเข้ามาทำในห้องนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างเปิดแบบนี้ให้เลย สามารถวางเตาแก๊สแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็บริเวณโซนแถวๆนี้สามารถวางเครื่องซักผ้านะคะ เป็นโซนเอาไว้ซักล้างได้ค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน แล้วก็ 4 ห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำแรกนะคะ จะเป็นห้องน้ำรับแขกนะคะ ซึ่งอยู่ถัดไปจากห้องรับแขกตรงนี้ค่ะ และบริเวณนี้นะคะจะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ ห้องนั่งเล่นของภายในบ้านค่ะ มีความโอ่อ่าความสวยงาม ความหรูหรานะคะ โดยเฉพาะในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ที่ built-in ติดฝ้าผนังแบบนี้นะคะ ทางโครงการเขาก็ได้แถมให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าผนังแบบนี้นะคะ โทนสีขาวๆนะคะ สไตล์ homey เลยค่ะ ใครที่ชอบบ้านสไตล์แบบนี้ แล้วก็พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันแบบนี้นะคะ ก็ต้องบ้านหลังนี้เนี่ยค่ะ ป้าเดี๋ยวเอมจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องนอนแต่ละห้องนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะจะมี 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในห้องนอนทุกห้องค่ะ ค่ะ พอเข้ามานะคะ เราจะเจอ corridor นะคะ ทางเดินเพื่อเชื่อมต่อเข้าไปในห้องนอนแต่ละห้องนะคะ เข้ามานะคะ ห้องนอนแรกเนี่ย เราจะเจอประตูนะคะ บานใหญ่แล้วก็ค่อนข้างสูงค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้รองรับนะคะ ความสูงความโอ่อ่าของบ้านหลังนี้ค่ะ ฝ้าเพดานสูงนะคะ ประมาณ 3.2 เมตรนะคะสำหรับแต่ละห้องค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ ก็ตกแต่งพร้อม decoration ให้เรียบร้อยนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาจะ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โต๊ะ แต่งหน้านะคะ หรือว่า บิวในส่วนของเก็บของต่างๆนะคะ โซนนี้นะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ ครบครัน แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ภายในห้องนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นพื้นกระเบื้องสีขาวแบบนี้นะคะ มีลายแบบนี้คล้ายๆลายหินอ่อน อันนี้จะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ก็จะมี top ตัวนี้จะเป็นหินแกรนิตค่ะ แล้วก็จะแถมตู้อาบน้ำให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์นะคะ ให้ครบครันเลยค่ะ เข้ามาในห้องนอนห้องที่2นะคะ ก็จะเจอห้องน้ำนะคะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเตียงนอนนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ceiling สูงเหมือนเดิมค่ะ 3.2 เมตรค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้ครบครันแบบนี้เลยนะคะ จัดเต็มนะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยตู้เสื้อผ้านะคะ มีถึง 2 จุดเลยทีเดียวค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าที่ built-in อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ ฝ้าผนังนะคะ โดยเฉพาะหัวเตียงเนี่ยเขา built-in ให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีแถมพวกผ้าม่านนะคะ เป็นผ้าม่าน2ชั้นค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จัดเต็มนะคะ แล้วก็บิวในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวางทีวี ชั้นวางทีวีนะคะ เขาก็ยังบิวให้เอาไว้เก็บของค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องน้ำห้องนี้ด้วยค่ะ ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ก็จะเป็น โทนขาวๆนะคะ ลายหินอ่อนค่ะ อันนี้จะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะแล้วก็จะมีของแถมมากมายสุขภัณฑ์นะคะ พร้อมตู้อาบน้ำให้แบบนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยป้าเดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom ห้องนี้นะคะ เราเข้ามาเนี่ยก็จะเจอในส่วนของบริเวณห้องน้ำนะคะ อันดับแรกเลย แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ built-in ให้แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่มีไฟ LED นะคะ ตรงด้านหลังของกระจกด้วยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นลายสีขาว ลายหินอ่อนสวยงามค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนนะคะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาได้ built-in furniture นะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้า ชอบแนวแบบไหนสามารถปรับเปลี่ยนได้บางจุดนะคะ อย่างจุดนี้เนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาก็ build ให้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยสามารถมานั่งทำงานได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถบิวปิดนะคะ เพื่อทำเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เก็บเสื้อผ้าเพิ่มได้นะคะสำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้เนี่ยก็จะมีตู้เสื้อผ้าในห้อง Master Bedroom นะคะถ้าสำหรับเอมอะเอมมองว่าตู้เสื้อผ้ามันเล็กเกินไปสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ แล้วก็บิวในส่วนของหัวเตียงนี่แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากนะคะ ลายไม้ผสมผสานกับลายหินอ่อนแบบนี้นะคะ ถือว่าเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่เป็นเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำของบ้านด้วยค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom ห้องนี้นะคะ ก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะ เอาไว้เปิดเพื่อลงไปที่สระว่ายน้ำได้นะคะ คล้ายๆเป็นห้อง Pool Access เลยค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่สวยงาม น่าอยู่น่าพักผ่อนจริงๆเลยค่ะ โรงจอดรถนะคะ เป็นระบบประตูอัตโนมัตินะคะ ประตูไฟฟ้าเลื่อนขึ้นนะคะ แต่ละไทป์นะคะก็สามารถจอดรถนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 2 คันถึง 3 คันค่ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของจุดเอาไว้ทิ้งถังขยะค่ะ อันนี้ ปิดทับ แบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ อย่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปบนชั้นลอยนะคะ ของบ้านหลังนี้ค่ะ ขึ้นมานะคะบริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของบริเวณชั้นลอยค่ะซึ่งชั้นลอยบริเวณนี้นะคะจะอยู่บนโรงจอดรถนะคะของบ้านนี้นะคะ ซึ่งทาง Developer นะคะเขาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่ใช้สอยนะคะของบริเวณบ้านนะคะ ก็เลยทำเป็นชั้นลอยนะคะให้เจ้าของบ้านนะคะแต่ละหลังสามารถขึ้นมาใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะเอามาดื่มด่ำบรรยากาศนะคะแล้วก็สามารถจัดเลี้ยงงานปาร์ตี้เล็กๆนะคะบริเวณโซนนี้ได้นะคะความกว้างความใหญ่แต่ละ ชั้นลอยนะคะก็ขึ้นอยู่กับความใหญ่ ของบ้านแต่ละหลังด้วยนะคะสำหรับบ้านตัวอย่างนะคะของบ้านหลังนี้ก็คือค่อนข้างใหญ่นะคะก็เลยมีพื้นที่ใช้สอยในส่วนของบริเวณชั้นลอยเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่ด้วยค่ะแล้วก็จะมีวิวในส่วนของสระว่ายน้ำด้วยนะคะฝั่งนี้เนี่ยก็จะ ดื่มด่ำบรรยากาศรับลมวิวทะเลนะคะจากฝั่งทะเลบางเสร่ค่ะแล้วก็ฝั่งด้านหลังของเอมนะคะก็จะเป็นลมทะเลฝั่งจอมเทียนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะโครงการลารีลาน่าค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่น่าอยู่แล้วก็น่าลงทุนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอ็มได้พาท่านผู้ชมมาดูโครงการนี้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือได้ว่าเป็นโครงการที่สวยหรูนะคะแล้วก็น่าซื้อแล้วก็น่าลงทุนจริงๆค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะเอ็มจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ไหนนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะของเพจ Channel ของเราด้วยนะคะ D-LUCK Property ค่ะแล้วก็ห้ามพลาดโปรโมชั่นนะคะส่วนลดต่างๆนะคะในเพจ D-LUCK Property ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอ็มก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe เพจเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย